เรามีเงิน ห้าหมื่น บาทเนี่ยเราสามารถเริ่มธุรกิจอาหารเสริมได้ไหมอยากทำแบรนด์อาหารเสริม อันเนี้ยมันตอบยากนะว่าทำได้หรือไม่ได้ โอกาสที่จะไม่ได้เนี่ยสูง จากประสบการณ์ที่ผมทำมานะเราทำแบรนด์เองเนี่ยเราก็มีสินค้าแบบใกล้เคียงกับ ห้าสิบ ตัว แต่ถามว่าจริงๆที่ขายได้เนี่ยมีอยู่ประมาณ ที่สร้างรายได้จริงๆนะก็ ห้าถึงหก ตัวที่ขายอยู่ทุกวันนี้ ส่วนตัวอื่นเนี่ยใน ห้าสิบ มันก็ขายได้บ้าง แต่ว่าเรียกว่าไม่ได้ขายได้แบบที่ทำให้มีรายได้เราสามารถอยู่ได้อะเพราะว่าเราก็ต้องมีทีมงานใช่ไหมมีพนักงานมีค่าเช่ามีอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องการสินค้าที่มันแบบขายได้เยอะๆจริงๆ อย่างน้อยก็ต้องวันหนึ่งนะรวมๆกันสักร้อยออเดอร์นะครับร้อยชิ้นอ่ะเดี๋ยวสรุปเป็นข้อๆแล้วกันเพื่อให้ฟังง่ายนะครับข้อแรกนะสินค้าที่เราขายนะถ้ามีงบน้อยควรจะเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่มในที่นี้คืออะไรก็ไม่ใช่คอลลาเจนไม่ใช่โปรตีนไม่ใช่แบบพวกไฟเบอร์พวกนี้นะ คู่แข่งเยอะมากนะครับคุณไปดูก็ได้คอลลาเจนมีคู่แข่งอยู่ทั้งหมดกี่เจ้าตอนนี้ในตลาดนับไม่ถ้วนนะครับไฟเบอร์มีคู่แข่งในตลาดนับไม่ถ้วนแล้วก็โปรตีนก็มีเยอะมากมีหลายชนิดมากพวกนี้นะเข้าไปแข่งขันนะครับคุณต้องใช้แบบ marketing เยอะมากคุณต้องลงทุนการตลาดเยอะมากแต่ในขณะเดียวกันหากคุณคิดแบบอาหารเสริมที่มัน ช่วยบางเรื่องแบบเรื่องเล็กๆอ่ะอาหารไม่ย่อยอะไรเงี้ยครับจะเป็นพวกขมิ้นชันอะไรเงี้ยคู่แข่งมันจะน้อยคืออาจจะมีก็มีแหละทุกอันมีคู่แข่งหมดนะครับหรือว่าบางอันอาจจะยังไม่มีคู่แข่งเลยก็มีแต่ว่ามันต้องใช้สมองความคิดแล้วก็ปัญหาว่าเราเข้าใจมันขนาดไหนนะยิ่งคู่แข่งน้อยนะโอกาสที่เราต้องทำ marketing เยอะๆมันก็ไม่จำเป็นเพราะว่าบางคนเนี่ยเขามีปัญหาอยู่แล้วเขากำลังหาของแบบเพื่อมาแก้ปัญหาเราก็ไม่จำเป็นต้องโฆษณาเยอะพอมันมีของเนี่ยพอเขาลองเขาใช้แล้วรู้สึกว่าชีวิตคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเนี่ยมันก็ขายแล้วก็มีการบอกต่อได้ทันทีแต่ถ้าในขณะเดียวกันคุณอยากลงในตลาดใหญ่ๆเนี่ยมันอาจจะต้องใช้งบ marketing เยอะอย่างที่เรารู้อะอย่างคอลลาเจนเงี้ยครับการโฆษณาจำเป็นเลยต้องเยอะมากแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงมากนะเพราะฉะนั้นจะลงไปเล่นในตลาดไหนเนี่ยเราก็ควรจะแบบศึกษาก่อนนะครับอันที่สองกำไรต่อชิ้นอ่าของบางอย่างเนี่ยคุณอยู่ในตลาดเนี่ยอาจจะได้กำไรไม่มากนะเช่นของที่คู่แข่งเยอะก็อาจจะมีการตัดราคาต้องสู้ราคากันก็ต้องดูดีๆนะบางคนเนี่ยแข่งราคาแข่งกำไรเนี่ยตัดมากเกินไปเนี่ยมันแบบขาดทุนเลยก็มีนะคือขายขายไปก็ขาดทุนอ่ะเออแต่ไม่รู้ตัวอันนี้ก็เคยมีเคสเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่ทุกเจ้าจะขายแพงได้อันนี้ต้องบอกก่อนหลายคนไม่เข้าใจนะข้อสามไม่ใช่ทุกคนจะขายแพงได้ถ้าคุณไม่ใช่แบบอ่ะเอาเอาแบรนด์ที่แบบขายแพงนะเขาก็มักจะเป็นอ่าแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมีดาราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนสำคัญมีคนติดตามอะไรเงี้ยเรียกว่ามีฐานแฟนคลับอันเนี้ยสามารถขายแพงได้แต่ถ้าคุณเป็น no name เป็นบุคคลที่ไม่มีชื่อเสียงเป็นแบบไม่ค่อยมีคนรู้จักโอกาสที่จะขายแพงแล้วขายได้มันยากถูกปะสมมติว่าเราไม่รู้จักกันเลยอยู่ดีๆผมก็ เอาของจะมาขายคุณอย่างเงี้ยห้าพันคุณจะซื้อไหมมันก็แบบคนมันก็ซื้อยากเพราะว่าไม่รู้ว่าคุณค่ามันคืออะไรนะครับตรงเนี้ยก็ต้องไปคิด ดีๆ ว่าลูกค้าของเราหรือว่าคนที่จะมาซื้อสินค้าของเราเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มไหนของตลาด ส่วนข้อสี่ ข้อสี่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของตัวสินค้าอ่าต้องบอกว่าสินค้าบางตัวเนี่ยมันมีความแพงในตัวของมันนะอย่างเช่นโปรตีนนะโปรตีนแพงนะกิโลหนึ่งก็อยู่ระดับแบบถ้าโปรตีนที่ไม่ดีนะคุณภาพไม่ดีก็ห้าร้อย นะครับโปรตีนคุณภาพดีหน่อยก็หลักพันนะครับเป็นพันโลละเป็นพันแต่ว่าคุณไม่สามารถทำทีละแบบหนึ่งกิโลได้นะคุณต้องทำทีหนึ่งก็ห้าร้อยกิโลห้าร้อยกิโลคูณ หนึ่งพัน ก็ ห้าแสน ห้าแสน บาท นี่คือค่าวัตถุดิบเฉยๆยังไม่รวมค่าใช้จ่ายของโรงงานนะเช่นการจดอย.นะการจดอย.ราคา คือต้นทุนอาจจะผมอาจจะเปิดเผยไม่ได้เพราะว่าอาจจะกระทบกับคนอื่นด้วยกระทบกับเราด้วยแต่ราคาตลาดเนี่ยที่เราจ่ายกันเนี่ยก็อาจอยู่ประมาณ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทต่อหนึ่งตัวการจดอย.นะครับ แล้วก็มีค่าออกแบบแพคเกจจิ้งออกแบบมันก็มีตั้งแต่ห้าร้อยนะพันหนึ่ง สองพัน สามพัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะออกแบบอะไรแค่ไหนนะครับอันที่สามก็คือแพคเกจจิ้งแพคเกจจิ้งเนี่ยถ้าใช้แบบตลาดทั่วไปก็สามารถซื้อในปริมาณน้อยได้น้อยในที่นี้ก็คืออาจจะซื้อห้าร้อยชิ้นพันชิ้นหรือถ้าคุณใช้แบบสั่งทำเนี่ยมันก็จะเป็นปริมาณที่แพงขึ้นนะครับก็เยอะขึ้นอาจจะ ห้าหมื่น ชิ้นแสนชิ้นก็มีนะครับขึ้นอยู่กับว่า เราอยากได้แบบขนาดไหนยิ่งเราซื้อเยอะแน่นอนอ่ะต้นทุนมันก็ถูกลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากแบบได้มีต้นทุนถูกๆแต่แรกผมว่ายากนะเพราะว่าคนที่เริ่มแบรนด์ใหม่เนี่ยเราอาจจะไม่ผลิตกันเยอะหรอกครับอาจจะเริ่มที่พันชิ้น สองพัน ชิ้นนะถ้าเริ่มขายได้เนี่ยก็อาจจะเพิ่มเป็น ห้าพัน ชิ้น หมื่น ชิ้นตรงเนี้ยต้นทุนมันจะค่อยๆลดลงแหละแต่ถ้าคิดว่าจะเพิ่มลดต้นทุนตั้งแต่แรกผมว่าเป็นไอเดียที่แบบยากมากเพราะคุณต้องลงทุนแบบเยอะมากแล้วเราจะลงทุนทำไมอ่ะเยอะๆเราไปทำสองตัวความเสี่ยงมันอาจจะแบบดีกว่าก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็น สี่เรื่องนะที่อยากเน้นย้ำว่าสำหรับคนที่ทำแบรนด์นะ